ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานกพ.ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส หลายสาขาวิชา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ปฏิบัติงาน เงินเดือน 11,500 บาท ถึง 12,650 บาท ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ในระดับเดียวกันกับคุณวุฒิที่นำมาสมัครสอบหรือสูงกว่า ของสำนักงานกพ.ภายในกำหนดวันรับสมัครสอบวันสุดท้าย และสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ